ขอให้โชคดีนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ16นะคะมกรา วันอาทิตย์16มกรานะคะ จะมีโชคจากไหนอย่างไรเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จาก เลขรถนะคะรถใหม่รถเก่ารถป้ายแดงนะคะถ้าคุณมีอยู่นะคะ หรือถ้าไปต่างจังหวัดไปเที่ยวให้ลูกหลานหยิบลอตเตอรี่ให้นะคะลูกหลานหยิบลอตเตอรี่ให้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าคุณไปถือศีลไปบวชนะคะอาจจะได้จากนางไม้นางตะเคียนนะคะมากระซิบข้างหูก็ได้อาจจะมีเซนส์นะคะคุณมีเซนส์มีไม่ได้มีองค์นะคะมีเซนส์เขาเรียกว่าเวลาไปบวชแล้วมันจะมีสัมผัส ที่6นะคะ จะมี เสียงมีอะไรแบบนี้นะให้อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้หรือนางไม้นางตะเคียนวัดที่คุณไปบวชไปถือศีลก็ลองเอาแป้งไปลูบนะคะเอาแป้งไปลูบแล้วมันจะขึ้นเป็นตัวเลขมาให้นะคะขึ้นเป็นตัวเลขมาให้ เพื่อนอาจจะพาลูกพาหลานมาเที่ยวหาที่บ้านก็ได้นะเอารถป้ายแดงมาโชว์มาอวดนะคะ เป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็เลขเด่นนะคะเลขเด่นนั้นนะคะ จะมี1มี9แล้วก็มี2นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะมี1มี9มี2ขอบพระคุณมากค่ะให้อาจารย์ศรีเพิ่มมาอีก ดาวมาให้อาจารย์อีก100ดาวนะคะขอบพระคุณจริงๆค่ะขอบพระคุณมาก ขอให้รวยขอให้รวยนะคะ สำหรับท่านที่เกิด วันจันทร์นะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันจันทร์เขาบอกว่าโชคมีน้อยอาจจะได้จากเด็กจากลูกจากหลานนะคะถ้ามีเด็กตัวเล็กๆนะคะก็เขียน0ถึง9ถ้าเด็กกำลังเดินยังพูดไม่ได้นะเขียน0ถึง9นะคะใส่ภาชนะแบบนี้นะลูกปิงปองก็ได้นะถ้าเป็นกระดาษม้วนเด็กจะหยิบไม่ติดนะคะหรือท่านมีกุมารไข่กุมารอะไรก็ได้นะก็ขอกุมารก็แล้วกันเนาะแล้วก็คุณก็หยิบมานะแล้วแต่คุณจะ2ตัว3ตัวนะคะหรือไม่ก็เลขเก่านะคะเลขเก่าตามเลขเก่านะคะเลขบ้านนะคะทำบุญให้บรรพบุรุษก่อนนะคะเจ้ากรรมนายเวรนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์เลขนั้นมี2มี0แล้วก็มี7นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะวันอังคารโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันอังคารเขาบอกว่าดูแลเจ้าที่นะคะดูแลเจ้าที่หน่อยขึ้นน้ำขึ้นส้มนะคะ อยากย้ายเต็มเลยนะคะน้ำแห้งหรือเปล่านะคะส้มไม่มีพวงมาลัยไม่มีอะไรแบบนี้เนาะก็ลองจุดธูป ไหว้นะคะท่านอาจจะให้โชคก็ได้ธูปสั้นจะเป็นตัวเลขนะคะธูปยาวจะเป็นโค้งเป็นงอเป็นตัวเลขให้คุณนะคะแล้วก็จะได้โชคจากอายุคุณแม่นะคะอายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นะคะถ้าไม่มีแม่คุณป้าก็ได้หรือใครก็ได้ที่คุณเลี้ยงเขาหรือที่คุณอยู่กับเขานะคะก็ลองดูนะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารมี1มี6มี3นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะพุธกลางวันโชคจะได้จากไหนอย่างไรพุธกลางวันเขาบอกว่าโชคมีน้อยเช่นกันคำว่าโชคมีน้อยบางท่านอาจจะมีโชคก็ได้นะเพราะว่าดวงคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ โชคนั้นจะได้จากความฝันนะคะโชคจะได้จากความฝันฝันถึงคนเป็นฝันถึงคนตายอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ท้ายบัตรประชาชนนะคะ จะได้จากความฝันดูแลสุขภาพด้วยนะคะสายตาไม่ดีค่ะนะคะ ท้ายบัตรประชาชนด้วยเนาะที่อาจารย์ศรีบอกไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะเห็นหรือเปล่าคะวันพุธกลางคืนนะคะมี1มี4มี3นะคะ3ตัวมา1ตัว พุธกลางวันพุธกลางวันนะคะพุธกลางวันนะคะ พุธกลางคืน พุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไร พุธกลางคืนเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะมีกี่เบอร์บางท่านมีเบอร์เดียวบางท่านมี2เบอร์นะเบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออกก็ลองดูนะคะ อาจจะได้เป็นงานขาวดำนะอาจจะมีคนโทรมาบอกว่ามีคนเสียชีวิตหรือคนป่วยนะคะอยู่โรงพยาบาลถ้าไปโรงพยาบาลดูเลขห้องนะคะเลขห้องข้อมือก็ได้คนเราถ้าอยากจะมีโชคก็ดูไปทั่วเนาะขอไปทั่ว ถ้าไปวัดก็ลองดูว่าเขาเสียชีวิตแล้วก็อายุเท่าไหร่ฝาโลงอะไรนะคะก็ลองดูนะหรือโทรศัพท์คนที่โทรมาบอกก็ได้ว่าเป็นเลขอะไรนะคะถ้าไม่ได้ไปก็ซื้อท้ายเบอร์โทรศัพท์แล้วก็รถของท่านที่เสียแล้วก็ซ่อมนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะมี1มี4แล้วก็มี3พุธกลางวันมี1มี6มี2นะคะมันจะเพราะว่ามันจะติดกันเนาะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีวันพฤหัสเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากผู้หญิงท้องผู้หญิงขาวอวบให้โชคนะคะ อาจจะได้จากเลขต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดก็ได้มีคนโทรมาบอกก็ได้นะมีเลขเด่นเลขดังอะไรประมาณนี้เนาะหรือคุณทำบุญบ้านคุณเองก็ซื้อเลขบ้านถ้าไปทำบุญบ้านเพื่อนนะคะก็ซื้อเลขบ้านเพื่อนก็ได้ถ้าคุณไปทำบุญที่วัดนะคะก็ลองดูขันน้ำมนต์หรือเสี่ยงเซียมซีนะคะอาจจะได้จากเลขการไปทำบุญด้วยนะคะ เลขนั้นมี2มี1มี5นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรโชคเขาบอกว่าจะได้จากอายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อหรือไม่ก็เจ้านายก็ได้ถ้าไม่มีพ่อพ่อบุญธรรมก็ได้นะลุงก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะแล้วก็ไหว้เจ้าที่หน่อยนะเจ้าที่จะให้โชคนะคะไหว้เจ้าที่นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะมี4มี9มี3นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะท่านที่เกิดวันเสาร์โชคมีน้อยนะคะโชคมีน้อยอาจจะได้จากนางไม้นางตะเคียนนะคะหรือต้นไม้ที่บ้านของท่านต้นใหญ่ก็ลองเอาถังไปโพเพนะคะเอาไม้พาดนะโบราณก็จะทำแบบนั้นเอาไม้พาดแล้วก็เอาเทียนวางนะแล้วก็ขอจุดธูปขอว่า ได้เลขอะไรแบบนี้นะหรือบางบ้านก็อาจจะมีจอมปลวกก็ได้นะก็ขอเรียกว่าพ่อปู่จอมทองก็ได้นะคะเพราะถ้าเป็นจอมปลวกนะหรือไม่ก็อายุแฟนพศเกิดแฟนบางท่านบอกไม่มีแฟนใครก็ได้ที่คุณรักใครก็ได้ที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะ ได้โชคจาก คนที่คุณรักนะคะ เลขเด่นที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะมี2มี2มี8นะเด่น2เด่น8รอง5ดับ1ชนเด่นนะคะ ข้างบนนะคะข้างล่างเด่น7เด่น3รอง9ดับ4ชนเด่นนะคะ